สวัสดีครับ วันนี้มากับล่า ท้าผีกันนะครับ เราจะมาล่า ท้าผีหมาผีนะที่ชื่อ Slender นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ มองท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจะมืดจะสว่างก็สว่างเถอะ นะครับเอ้ย น่า แถวนี้อาจจะมีวิญญาณสิงอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> มา เราได้เจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแล้วเราก็ เดินไปครับ ภารกิจแรกนะครับให้เราวนรอบต้นไม้ต้นนี้ เพื่อ เรียกผีออกมานะครับ นี่ครับเราก็จะ เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งครับแล้วก็ให้เขาให้เก็บครับแคนลอนนะครับ แล้วก็ให้วนรอบนะครับจะกูไม่วนนะครับยังกลัว วนรอบเพื่อจะเห็นผีนะครับ เป็นพิธีกรรมที่น่ากลัวมาก ให้วนเยอะด้วยเสร็จภารกิจไปเรียบร้อยกูเกียจทำแล้ว เราก็เดินไปต่อนะครับ ต่อไปภารกิจที่2นะครับภารกิจแรกผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ไปภารกิจที่2นะครับ ตอนนี้เราจะเดินมุ่งหน้าไปที่ภารกิจที่2ครับตอนนี้เรายังไม่เจอภารกิจที่2ครับ เราเห็นแต่ ต้นหญ้าต้นเล็กๆกับต้นไม้นะครับมาเราจะมาต่อยต้นไม้ครับเล่นไม้ครับมา ตุ๊บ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 ก็ต่อยไม่ได้ครับโอ้ยสัตว์ นะครับ ทีนี้นะครับมันมีพลังงานบางอย่างนะครับ ขาวๆเป็นหมอกๆเหมือนมีอะไรมันมีคน ฉันรู้สึกได้เหมือนกันนะครับว่ามันมีคนเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไอ้เหี้ยนางไงเนี่ย นะครับเจนยานทิพย์นะครับ นะครับ ชุ่มชนต้นไม้โอ้ ไม่มีเหี้ยอะไรมาเลยนะครับตอนนี้ก็ ทำพิธียังไม่สำเร็จนะครับ เอา3ภารกิจก็พอแล้วกูกลัวนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยสัตว์ ภารกิจที่2ครับให้เรา ไปนั่งรถเล่นนะครับขี่รถเล่นนะครับห้องเนี้ย คือไม่ได้นะครับ ให้เราทำพิธีนะครับจุดธูปบนรถคันนี้นะครับเพราะรถคันนี้เคยมีคนตายนะครับ คือโดนรถชนตายนะครับ มาจุดธูปครับจุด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 เรียบร้อยครับ เราก็ไหว้พระแล้วก็มานั่งกินอาหารกับผีนะครับ เราจะมานั่งกินถังปูนนะครับห้องเดียว โอ้ยสัตว์ เราก็จะเห็นกระดาษนะครับ แล้วก็เก็บไปกินกับปูนนะครับไปนะครับ เราได้เสร็จภารกิจอันที่2แล้วนะครับเนี่ยครับมันมี8ภารกิจนะครับ แต่กูจะทำแค่3ภารกิจครับ สัตว์ นะตอนนี้ยังไม่เจอผี Slender เฮียเลยนะตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวไม่รู้นะครับมันก็จะเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วก็ช่างมันไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ อยากออกจากป่าจังเลยวะ มีทางออกไหมเนี่ยสัตว์รั้วแม่งกั้นหมดเลย นะครับ ผมกลัวครับผมยกเลิกภารกิจได้ไหมครับ ไม่ได้ เอาไอสัตว์ ไว้เถาะมึงให้กูเลิกภารกิจอีก เอาแล้วเมื่อกี้ใครพูดครับ กูพูดเองครับ พูดเองพูดเองโอ้ยเหี้ย โอ้มึนมึนมึน กูร้องละ กูร้องละกูกลัว มึงจะทำเสียงโคตรเถาะดิวะกูกลัวเชี่ย เดี๋ยวมาหลังกันต่อดีครับ เราตอนนี้ครับ ภารกิจนะครับ จะเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินเสียงตัวเหี้ยร้องนะครับ ตรงนี้เป็นทางนรกนะครับ โอ้ยสัตว์ อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรครับ โอ้ โอ้กล้องเหี้ยถ่านจะหมดแล้วสัตว์ อุ้ยเหี้ย ถ่านจะหมดเลย เราต้องปรับฐานนะครับ เพื่อเราต้องทำภารกิจที่3สำเร็จนะครับ มึงอย่าค้างดิครับ กลัวอาเบะนะครับไอ้สัตว์อาเบะ มา ภารกิจสุดท้ายนะครับ เราจะมายืนตรงกลางนี้นะครับ แล้วเราก็ ท้าทายผีนะครับ 1 2 3ไม่มีผีนะครับ อุ้ยเชี่ยอะไรครับ เชี่ยทานหมดครับ อุ้ยสัตว์ค้าง พ่องตายอ่ะ มันอยู่ไหนผี อยู่ไหน ผมไม่กูเห็น ผมมา โอ้ my god โอ้กูเสร็จภารกิจแล้วโว้ยเย้ นี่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  เป็นไงล่ะ นี่มีผีโผล่ครับโหเป็นภารกิจที่อุ้ยเชี่ย พอพอพอ ไปแล้วไปแล้วรำคาญแล้วแต่มึงให้กูเลิกภารกิจเถอะ